เชิญองค์ครูบาอาจารย์เปิดพลังงานของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วง 1-15 สิงหา ว่ามีพลังงานอะไรบ้างสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภพลังงานในเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ แล้วก็เรื่องความรักนะ ใบแรกของคุณพฤษภนะ Knight of Pentacles ถ้าในเรื่องงานนะคะ อาจจะมีคนนำพาโปรเจกต์ดีๆมาให้นะคะ หรือมีคนชวนไปลงทุนก็ได้นะคะ Page of Cups พลังงานของชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าในแง่ของการลงทุนในแง่หน้าที่การงาน น่าจะมีการคุยนะคะ ในแง่ของการมีหุ้นส่วนนะคะ หรือมีรุ่นน้องลูกน้องรุ่นพี่นะคะรุ่นน้องร่วมหุ้นร่วมทุนกันก็ได้ หรือมีการมาคุยกันเรื่องโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ โอกาสใหม่ๆก็ได้นะคะ 8 เหรียญ ซึ่งมันอาจจะต้องใช้เงินลงทุนอยู่ประมาณหนึ่งนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภก็ในบางคนอาจจะมีการคุยกันมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็น่าจะมีการหาลู่ทางหรือเตรียม budget ในแง่ของโปรเจกต์นี้เอาไว้นะคะอาจจะเป็นเวลาที่เหมาะสมนะคะที่จะเริ่มต้นนะคะที่จะลงนับหนึ่งในแง่ของการปฏิบัตินะ เพราะว่าดูทรงพลังงานแล้วน่าจะมีการคุยมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะ Death ในบางคนอาจจะมีการจบงานหนึ่งแล้วไปเริ่มต้นใหม่อีกงานหนึ่งเลยก็ได้ ไพ่ Death เนี่ยเป็นไพ่ที่ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลย เป็นการจบอย่างหนึ่งแล้วเริ่มต้นใหม่อีกอย่างหนึ่ง ถ้ามองเห็นพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังจะเห็นว่าการเริ่มต้นใหม่เนี่ยเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างจะดีด้วยนะคะ เพราะว่าในหลายๆคนเนี่ยน่าจะรอจังหวะนี้มานะคะ หรือถ้าเป็นในแง่ของความสัมพันธ์ ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะมีการเริ่มต้นคุยกับคนใหม่ๆ แล้วเพิ่งจะจบกับคนเก่าๆไป หรือคนที่คุณคุยอยู่คบอยู่เขาอาจจะจบกับชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วไปคุยกับคนใหม่ๆที่มาด้วยงานนำพามาก็ได้นะคะ 9 ถ้วย ซึ่งคนคนนี้ จะมีการคุยหรือเริ่มต้นที่จะสานสัมพันธ์กันมาแล้วก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง relation เรื่องคนคุย หรือเรื่องโปรเจกต์งานใหม่ๆนะคะ มันมีการทับซ้อน มันมีระยะพื้นที่ทับซ้อนมาด้วยนะคะ หนึ่งถ้วย อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นในแง่ของงานเนี่ย น่าจะมีการคุยมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ได้เริ่มต้นสักทีนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนาจะทำหรือเป็นงานที่ตัวเองรัก เป็นการติดต่อมาของงานที่ไปสมัครไว้ในอดีตแล้วมีการ คอนแทคกลับมาก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นความสัมพันธ์อย่างที่บอก มีการคุยกันนะคะ มาแล้วก่อนหน้านี้ แล้วมันกลายเป็น in relationship ในช่วงระยะเวลา ลูปของสิงหานี้ก็ได้ Queen of Swords คุณกับเขา อาจจะมีปัญหากันอย่างที่บอกว่าอาจจะมีใครบางคนคุยมากกว่าหนึ่งคน หรือมีการสานสัมพันธ์ มีการ จบกับคนหนึ่งแล้วไปเริ่มต้นใหม่อีกคนหนึ่งนะคะ แต่มันจะมีช่วงทับซ้อน เพราะนั้น Queen of Swords เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่ถามถึงความชัดเจนว่าสรุปจะยังไงก็ได้ หรือถ้าในแง่ของ เรื่องของงานก็อาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างในการที่จะ จบอย่างหนึ่งแล้วไปเริ่มอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไปนะคะ พลังงาน เอาล่ะ ก็ถ้าในเรื่องแง่ของงานไม่เสียหายนะคะ อาจจะต้องมีการคุยกันให้เคลียร์ก่อนที่จะเริ่มต้นโปรเจกต์อันนี้ก็ไม่เสียหายนะคะ คุณมี8เหรียญนะ คุณมี Death ซึ่งมีการเริ่มต้นใหม่และจบอะไรเก่าๆนะคะ หนึ่งถ้วยสำหรับการเริ่มต้นอะไรที่เป็นเรื่องราวของสิ่งที่ตัวเองรัก หรืออยากจะทำมาตั้งนานแล้ว หรือเป็นงานที่รอคอยก็ได้ แต่ถ้าเป็นในแง่ของความรักความสัมพันธ์ แน่นอนที่สุดว่า ต้องมีคนเจ็บคนหนึ่งจุกคนหนึ่งอะนะคะ แล้วก็ ไม่เป็นไร เพราะว่าคนที่ใช่เขาจะไม่ไปจากเราอยู่แล้ว แสดงว่าเขาไม่ใช่ โอเค งั้นถามครูบาอาจารย์ให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในช่วงลูป ครึ่งแรกของสิงหา ถ้าเป็นในแง่ความสัมพันธ์ครูบาอาจารย์บอกว่าคุณกับเขาโอกาสที่จะมีปากเสียงกันQueen of Swords สอดคล้องกับพลังงานใบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในแง่ของหน้าที่การงานก็อาจจะต้องมีการมีปากเสียงกันเช่น ถ้าชาวลัคนาราศีพฤษภมีใครบางคนอยู่ ก็อาจจะต้องมีการมีปากเสียงกันว่าเอาจริงเหรอ จะออกจาก safe zone แน่นะ อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ในทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ครูบาอาจารย์เตือนเรื่องของคนที่มีแฟนหรือว่ามีคนคุยน่าจะต้องมีการ เคลียร์กันให้ชัดเจนดีกว่าว่าสรุปแล้วจะยังไงระหว่างคุณกับเขานะคือพลังงานเนี่ยจะมองในแง่ไหนก็ได้นะคะ เพราะนั้นถ้าอยากรู้ว่าสรุปแล้วเขาจะยังไงกับเรากันแน่แม่มดใช้รูปนะของคนที่คุณอยากรู้นะคะ ถ้าคลิปนี้พลังงานตรงกับที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเจออยู่นะคะกดหัวใจคอมเมนต์นะคะแล้วก็ เก็บไว้ดูก็ได้สำหรับคลิปนี้หรือแชร์ให้เพื่อนก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภ ประสบความสำเร็จนะคะในแง่ของงานเงินแล้วก็ความรักนะแล้วก็เราเจอกัน EP หน้า ขอบคุณค่ะ